สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็มาต่อกันที่การแทรกชาร์ตหรือแผนภูมิใน Excel กันนะคะ แผนภูมิใน Excel เนี่ยหรือชาร์ตเนี่ยนะคะก็มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบเลย แล้วก็มีรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งการเลือกใช้แต่ละแผนภูมิเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับงานที่เราต้องการจะนำเสนอนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องดูว่างานที่เราต้องการจะนำเสนอนั้นต้องการใช้แผนภูมิอะไร เป็นงานเกี่ยวกับข้อมูลอะไร Data ยังไง วันนี้ก็จะมานำเสนอในรูปแบบง่ายๆก่อนเพื่อให้รู้ว่ามันมีการใช้เครื่องมือเป็นยังไงนะคะ วิธีการก็มาที่เมนู Insert แล้วก็จะเห็นเครื่องมือเนี่ยนะคะ Chart เนี่ยนะคะ ให้เราเลือกหลายตัวเลย ตัวแรกเนี่ยเขามีการแนะนำด้วยนะคะว่า recommended chart ข้อมูลที่เรามีนั้นควรจะใช้ชาร์ตอะไร แล้วก็มีรูปแบบของชาร์ตต่างๆให้เราเลือก ก็มีในกลุ่มของแบบ bar chart ตั้งแต่ 2D 3D แล้วก็ 2D ที่เป็นแบบบาร์แนวนอนตัวนี้ หรือจะมีมากกว่านี้ก็มาคลิกเลือกตรงนี้เพิ่มเติมได้อีกในกลุ่มของคอลัมน์ แล้วก็ในกลุ่มของลายก็จะมีนะคะลายเส้นเป็นแบบลายธรรมดาแบบ Straight Line แบบ 100% Straight Line นะคะเขาก็มีรูปแบบพร้อมกับ Preview ให้เราเห็นด้วย แล้วก็แบบไปนะคะก็จะเกี่ยวกับวงกลมที่ใช้ในการเปรียบเทียบ แล้วก็เป็นแบบบาร์คือแนวนอน เราสามารถนำเมาส์มาคลิกวางเพื่อดู Preview ได้ด้วยว่าข้อมูลที่เรามีกับที่เราแสดงนั้นมันใช่ตามที่เราต้องการจะนำเสนอไหม แล้วก็ Area เป็นแบบพื้นที่นะคะ แล้วก็เป็นแบบ XY Scatter นะคะ ก็รูปแบบแบบนี้นะคะ เราก็เลือกเอา แล้วก็เป็นแบบ Map แบบนี้ แล้วก็เป็นแบบ Stock ถ้าแบบตรงนี้อาจจะไม่เหมาะสม เขาก็จะบอกว่า High Low Close ไม่เหมาะกับชุดข้อมูล เพราะตอนนี้เขาอ่านข้อมูลชุดนี้ให้เรา แล้วก็เป็นแบบ Surface 3D เป็นแบบ Radar เหมือนใยแมงมุม เป็นแบบ Tree Map เป็นแบบ Sunburst เนี่ยแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบ Histogram เป็นแบบ Box and Whisker แล้วก็เป็นแบบ Waterfall เป็นแบบ Funnel เป็นแบบ Combo ก็คือถ้าข้อมูลเขาจะดูที่ข้อมูลมาให้นะคะ ถ้าข้อมูลตัวไหนที่ไม่เหมาะสมเนี่ย เขาก็จะไม่มีการ preview มาให้ ตรงนี้เป็นแบบมีแบบ My Template ของเราเองแบบง่ายสุดเลย เราเลือกเป็นแบบคอลัมน์ แล้วก็แบบ Clustered Column แล้วก็คลิกโอเคเนี่ยนะคะ เขาก็สร้างมาให้เรา เมื่อเราได้แผนภูมินะคะ หรือชาร์ตตรงนี้เข้ามาแล้ว เราสามารถทำการปรับเปลี่ยนได้ค่ะ ก็จะมีแท็บเมนู Chart Design ตั้งแต่ Change Color นะคะ กลุ่มสี เราเลือกสีเพราะตรงนี้เป็นการเปรียบเทียบแค่ครั้งเดียวนะคะก็จะไม่มีแผนภูมิแท่งสีในการเปรียบเทียบต่อมาแล้วก็มีแบบ chart style อยากให้เป็นรูปแบบแบบไหนนะคะเขาก็มีให้เราเลือกนี้นะคะแล้วก็มีเครื่องมือให้เราเลือกเกี่ยวกับ Data ก็คือ Switch Row กับ Column นะคะสลับ Row กับ Column แล้วก็ Select Data เฉพาะได้ด้วยถ้าในกรณีที่เขาเลือกมาให้เราแบบอัตโนมัติเมื่อกี้นี้ไม่ถูกต้องแล้วก็ประเภทของชาร์ต ก็สามารถมาเปลี่ยนด้วยเนี่ยเครื่องมือนี้ได้แล้วก็ move ย้ายตรงนี้ก็ทำได้ทีนี้เรามาดูเครื่องมือของตัวแผนภูมิตรงนี้ก็คือ Chart Element สามารถที่จะเพิ่มเติม Exit Title ก็คือตรงนี้นะคะเพิ่มอีกไหม Data Tool เขาก็มีตาราง Data ข้อมูลมาให้ถ้าไม่ต้องการก็ติ๊กออก Error Bar นะคะในกรณีที่ข้อมูลมีการ Error ก็จะแสดงมาให้เราด้วยแล้วก็ Grid Line เส้นด้านหลัง Legend นะคะเป็นคำอธิบายแผนภูมิตัวนี้ถ้าไม่ต้องการก็เอาออกได้แล้วก็บอก Trend Line ก็มีเส้นบอกให้เราเราก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับ Data ที่เรามีว่าเราต้องการที่จะนำเสนออะไรอย่างที่บอกแล้วก็รูปแบบเป็นยังไงตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนข้อความได้นะคะ ฟอนต์พวกนี้เราเปลี่ยนได้หมดเลยเราคลิกแล้วก็มาเลือกที่ Home แล้วก็เลือกที่ฟอนต์เปลี่ยนสีได้เหมือนกันเหมือนเดิม หรือจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยก็คลิกเลือกทั้งหมดแล้วก็ทำการเปลี่ยน แบบนี้นะคะถ้าเปลี่ยนทั้งหมด ถ้าเปลี่ยนทีละจุดเราก็ต้องคลิกทีละจุดแล้วก็ทำการเปลี่ยนปรับทีละจุดไป เพิ่มขนาด นี่ก็เป็นแผนภูมิแบบคอลัมน์นะคะหรือภาษาไทยเราเรียกแผนภูมิแท่งนะคะก็มาดูแผนภูมิแบบที่2กันบ้างเป็นแผนภูมิวงกลมนะคะเราต้องการจะเปรียบเทียบอัตราการสั่งซื้ออาหารนานาชาตินะคะก็มีอาหารไทยอาหารจีนอาหารอิตาลีว่ามีส่วนแบ่งอย่างไรบ้างจากจำนวนครั้งในการสั่งซื้อถ้าเราเลือกตัวนี้เราจะเลือกชุดข้อมูลแค่นี้โดยยอดรวมเราไม่ต้องการเราก็ทำการคลิกคลุม Data ที่เราต้องการแล้วก็ไปที่ Insert แล้วก็เลือกที่แผนภูมิแล้วคราวนี้เราต้องการเป็นแผนภูมิแบบวงกลมนะคะเราก็เลือกที่รูปลักษณ์แบบวงกลมแบบนี้ในกลุ่มวงกลมก็แบ่งย่อยมาเป็นแบบ 2D แล้วก็แบบ 3D แล้วก็แบบโดนัททีนี้เราเลือกเป็นแบบวงกลมง่ายๆก่อนเลยก็ได้แล้วมีตัวเลือกตัวนี้เราเปลี่ยนได้นะคะ ตรงนี้เขาก็มีสีมาให้ Change Color เราก็เปลี่ยนได้ เราเปลี่ยนตาม Change Color ตัวนี้ก็ได้หรือเราจะดับเบิลคลิกเข้าไปในนี้เลยก็ได้เนี่ยนะคะแล้วเราก็คลิกที่ตัวเทสี Fill ตัวนี้แล้วก็เลือกที่ แล้วก็มาเปลี่ยนสีตัวนี้ได้ แบบนี้นะคะก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็มาดูที่ chart design ก็จะมี chart style นี่นะคะ เขามีให้เราเลือก เราเลือกได้เลย เราเลือกเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ยังสามารถคลิกข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ data label เราเอาข้อความตัวนี้ พื้นหลังเราก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะ จะเป็นสีจะเป็นรูปภาพ insert ภาพก็ได้ หา background สวยๆ เปลี่ยนฟอนต์ก่อน ก็ทำการเปลี่ยนสีฟอนต์นะคะ ตรงนี้ถ้าสีมันเข้มไปเราสามารถลดความเข้มของพื้นหลังได้นะคะ นี่ก็เป็นการแทรกชาร์ตเรามาดูการแทรกชาร์ตในแบบ ประเภทอื่นกันบ้าง ก็จะเกี่ยวกับแบบลายนะคะ ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นนะคะ เราก็ทำการคลุม Data ที่ต้องการ แล้วก็ไปที่ Insert แล้วก็เลือกชาร์ตที่เป็นลายจะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้ ตรงนี้เลือกเป็นแบบลายนะคะ ถ้าแบบง่ายสุดคือ 2D เลือกเป็นแบบนี้ดูบ้าง ก็จะเห็นว่าเขามีเส้นมาให้ในลักษณะของชาร์ตตรงนี้เราเปลี่ยนข้อความได้ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็พิมพ์ไปได้ เราก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ปรับแต่งเหมือนกับที่เคยอธิบายมาเลย จะเลือกเป็นแบบ solid เลือกเป็นแบบ none หรือไม่ก็ได้ หรือจะมาคลิกที่ชาร์ตตัวนี้ที่เป็นแบบสำเร็จเลยก็ได้เนี่ยนะคะ เขาก็มีรูปแบบมาให้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะคะ แบบนี้ รวมถึง format ตัวนี้นะคะ ก็ปรับเปลี่ยนเนี่ยนะคะได้ตรงนี้ก็เป็นการแทรกแผนภูมินะคะ ไม่ได้ยากเลย ความยากน่าจะขึ้นอยู่กับการที่เราจะต้องมาวิเคราะห์ข้อมูลของเราว่าข้อมูลที่เราได้มาเราจะนำเสนอในรูปแบบไหน แล้วก็อย่างไรนะคะ แล้วก็นำไปใช้ทำอะไร หรืออื่นๆอีกก็ไปเลือกให้เหมาะสมกับงานที่เราจะทำ แต่เครื่องมือก็ใช้ในลักษณะตามที่อธิบายมานี้นะคะ ขอบคุณค่ะ